ดีใจ ที่ ความยุติธรรมยังมีให้กับเรา คือพี่แมนได้กลับบ้านด้วยดีใจแทนเวทมนต์ที่ ปีใหม่นี้เขาก็จะได้เจอพ่อของเขาแล้วก็จะได้แบบเราก็ได้ครอบครัวก็จะได้กลับมาอยู่กันอย่างแบบครบพร้อมหน้า
เจ็บช้ำน้ำใจมาเป็นเวลา ปีกว่าที่ลูกแม่ต้องโดน เข้าไป จองจำอยู่ในนั้นสิ้นอิสรภาพ
ดีใจ ที่ ความยุติธรรมยังมีให้กับเราที่สำคัญเลยก็คือพี่แมนได้กลับบ้านด้วยดีใจแทนเวทมนต์ที่ ปีใหม่นี้เขาก็จะได้เจอพ่อของเขาแล้วก็จะได้แบบเราก็ได้ครอบครัวก็จะได้กลับมาอยู่กันอย่างแบบครบพร้อมหน้าส่วนตัวใบเตยก็มั่นใจในความบริสุทธิ์เพราะเราพูดตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆและเราก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ที่ไม่มีพฤติการแบบนี้โดยตัวเองมาตลอดขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่อยู่เคียงข้างนะคะมาตลอดทนายที่ดีและเก่งและใช้วิชาจริงๆในการที่ประกอบสัมมาชีพอย่างซื่อสัตย์สุจริตซื่อตรงโดยไม่ได้แบบหวังสิ่งใดตอบแทนเนี่ย หายากมากๆซึ่งใบเตยโชคดีที่ได้เจอทนายที่เก่งแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนมีวิชาจริงๆ
หลังจากนี้ค่ะ หลังจากแบบก็เป็นของขวัญชีวิตใหม่
ปีใหม่
ปีใหม่เนอะมีการวางแผนจะพาพี่แมนไปไหนไหมหรืออะไรยังไงไหมคะ
ยัง
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะตอนนี้แค่ให้เขาได้เจอลูกค่ะได้เจอลูกได้อยู่กับลูกมากที่สุดเวทมนต์เขาคงจะดีใจมากเพราะว่า
อยู่กับครอบครัวก่อน
2-3 วันที่ผ่านมาเขาถามถึงพ่อเขาตลอด
ถามถึงทุกวัน
จากนี้ในความสัมพันธ์สามีภรรยาระหว่างพี่เตยกับพี่แมนจะดำเนินไปทิศทางไหนคะจะกลับมาจดทะเบียนกันไหมหรืออย่างไร
ก็อันนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะตอนนี้เราโฟกัสที่น้องเวทมนต์เป็นหลัก
ลูก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้ ค่ะ
คงเป็นวันนี้ครับเรื่อง
ขอ
EM อะฮะเรื่อง
ที่ศาลเลยค่ะที่ศาลเลยค่ะ
เนี่ย
สำหรับแม่เนี่ย ความเป็นแม่เจ็บช้ำน้ำใจมาเป็นเวลา ปีกว่าที่ลูกแม่ต้องโดน เข้าไป จองจำอยู่ในนั้นสิ้นอิสรภาพแต่วันนี้ เป็นวันที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ความเป็นแม่ค่ะ นะคะแม่ไปหาพี่แมนทุกวันปี7 เดือนไม่เคยเว้นเลยค่ะความเป็นแม่ค่ะ นะคะแม่ไปหาพี่แมนทุกวันปี7 เดือนไม่เคยเว้นเลยค่ะ